เราออกจากอุทยานแห่งชาติหาดนวกรนะคะ ก็มากินกันที่ส้มตำครกเล็กค่ะ ห่างกันประมาณ 3 กิโลกว่าๆเองนะคะ เพื่อนๆก่อนที่เราจะเดินทางไปสู่อีกอำเภอหนึ่งจ้า นี่ มี Wi-Fi ด้วยไป นี่ค่ะเพื่อนๆ
อืมของสู สวยจ้ะ
อร่อยมาก อร่อยสุด
กินกับข้าวเหนียวอร่อย
ตอนเธอเรียกฉันไปดูฉันก็เอ๊ะพอไปดู
เนาะ
โปรไฟล์
เออนี่หว่าตำต้องยิ่งผัก แล้วนะคะไส้ย่างแล้วก็ ตักเลยปานตักเลยลูก
เดี๋ยวค่อยแวะเซเว่นเอา
อืมอืมอืม
อันนี้ราคาที่ปูจองผ่านเว็บมานะคะ
เดี๋ยวลูกค้าเช็คอินไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวหนูจะให้เดี๋ยวไป recheck ห้องอีกรอบนึงค่ะลูกค้า
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลูกค้าเช็คอินไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
ไอ้กะละมังอะหนัก ไปเอากะละมังหน่อยเร็วไป ผู้ชายเร็วๆ
เออได้มาใส่รถไงลูกกระมัง
โหเลยต้องทำหน้าที่เยอะเลย ไหนอะ reception รับโทรศัพท์อีก
แม่งร้องยังวะน่ะไม่มีเสียงตึกตักตึกตักเลย
แน่ใจนะ
เปิดปะ
ยายเขาล่วงหน้าไปแล้วมั้ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ คลิปนี้นะ ปูจะพาเพื่อนๆเนี่ย เรียกว่ากลับมาทำรีวิวซ้ำที่เดิมนะคะ เป็นโรงแรมที่ CoCo Pino หาดบ้านกูด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ จะบอกว่ารีสอร์ทเนี้ยเป็นคลิป ที่แบบว่า popular ที่สุดเลยในช่องของเรานะคะ เพื่อนๆ คือเคยทำไปเนี่ยยอดวิวตอนนี้ 70,000 วิว แล้วก็ยัง run อยู่ตลอดเลย ปูก็เลยมาทำคลิปแล้วก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาอัปเดตกันนะว่ามีความเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่านะคะมานี่บรรยากาศดีมากแล้วก็มีสนามบาสเนี่ยให้หลานเล่นได้เห็นปะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะคะเขาก็จะมีแบบ แบบนี้แล้วก็ของเราเนี่ยจะเป็นบ้านหน้าชายหาดนะคะ บ้านหลังหนึ่งถ้าหน้าชายหาดอันนี้คือพักได้4คน จะเป็นเตียง 2-2 ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นบ้านแบบทรงโมเดิร์นนะก็ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆประมาณ 1,500 1,700 นะคะ ที่เมื่อกี้ปูถ่าย ราคาอัปเดตมาให้เพื่อนๆชม เนี่ยต้นมะพร้าวก็จะเรียงรายสวยเชียว อันนี้เราเข้าทาง ด้านหลังและสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู นี่ค่ะ มีสนามเดินเล่นได้ วู้สวยมาก ของเรา 05 กับ 06 นี่ค่ะบรรยากาศดีทะเลสวยมาก อันนี้จะเป็น beachfront นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามา ทำบาร์บีคิวกันหน้าบ้านนะคะเย็นนี้กับวิวแบบนี้ นี่ค่ะ โอ้สวยมากเลย <laughs> บอกแม่บ้านลาเยอะแม่บ้านลาเยอะ <laughs> อู้น้องหมา
วันนี้ น่าจะกินน้ำแข็งเรามึงหิวน้ำเหรอไม่มึงกินหรอกของแพงเว้ย
อันนี้บ้านใคร โอเค
แล้วฉันอยู่ตรงไหน
คุณแม่เปิดประตูมา พาเข้ามาชม รีวิวห้องก่อน นะ นี่ค่ะ ก็จะมีระเบียง ให้นั่งเล่นชมวิวนะคะนี่อยู่หน้าบ้านแบบนี้เลย นี่จ้า ห้องหนึ่งเนี้ยพักได้4คนจะเป็นเตียงใหญ่นะคะเตียงคู่ ก็นี่คือกระจก มีโซฟานะคะเพื่อนๆนั่งเล่นได้ นี่ <laughs> ดูห้องน้ำกันบ้าง ประตูก็แบบน่ารักนะนี่ ประตูแบบประตูโบราณอะ ประตูตึงดึงดึง
มาฉี่แป๊บนึง ไม่ต้องรอแล้วนะเขาจะฉี่
นี่ค่ะอามาเลยค่ะ
แป๊บนึงแป๊บ
อันนี้ก็สระว่ายน้ำนะคะ ไม่ใหญ่หรอก น่ารักน่ารักพอแช่น้ำคลายร้อนเล่นน้ำได้มีทั้งสระเด็กนะคะแล้วก็สระผู้ใหญ่นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารเช้าแล้วก็มี อาหารตอนเย็นสั่งทานได้ นี่ค่ะ สวยไหมล่ะสวยนะ เดี๋ยวปูไปสั่ง เตา ไว้ก่อน เดี๋ยวเย็นนี้ทำปิ้งย่างกันที่หน้าบ้าน ลูกละ20 บาทน่ากินนะเนี่ย ฝัก เดี๋ยวเราเข้าไปดูชาวบ้านกันนะคะ จะไปหา น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เผื่อมีอาหารทะเลเพิ่มนะคะ เนี่ยหมู่บ้านชาวประมง ร้านมงซีฟู้ดอ่ะ โอ้โหชอบมากเลย ไม่เหมือนบ้านนอกซะเลย เห็นปะ ข้าวผัดสับปะรด ใส่เนื้อปู ต้มยำน้ำข้น แล้วก็ปลาจระเม็ด แล้วให้ปิ้งกันเหรอ มีแค่ปลาหมึก2 ตัวเอง อย่างอื่นไม่มีเลยกุ้งก็ไม่มีกุ้งยังไม่มาส่ง ทุกร้านตอนนี้ไม่มีกุ้งเพราะว่าเจ้าใหญ่อะโทรตามกุ้งอยู่รถกุ้งยังไม่ออกมา ถึงค่ำ โคตรขำเลย
หอยเชลล์ไม่มีเหรอเบสบอกเบสอยากจะทำหอยเชลล์
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
ตกลงไม่เปรี้ยวใช่ไหม
ไฟแช็กอะ
ไฟแช็กมีป่ะ ป้าเขาเอาไฟแช็กมาให้ป่ะ
ไม่ได้เอาอะไรมา มันน่าจะไว้แถวนั้นไม่มีอะไรในกระถางข้างล่างมีวะ
แล้วเขาก็เอาถ่านมาให้กูเยอะแยะเลย
โอ้แต่มัน กำลังกินดีนะเนี่ย
ไงป้าอร่อยไหม
อร่อย ใช่
มะม่วง
ให้มึงปิ้งเต็มที่เลยเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวมัน
นี่ค่ะพี่เขาจุดเตาให้นะคะ แคมปิ้งของเราในวันนี้ ถ้าป้าจุดเองอะไม่รอดหรอกเขาเซียนเขาเจอลมเจอทะเลเขารู้ทิศลมหมด
คนเรือ
ได้ปลาหมึกมาแค่2 โลนะคะกุ้งไม่ได้นะกุ้งยังไม่มาส่งวันนี้อด
มาเที่ยว
อันนี้นะคะปลาเก๋านึ่งบ๊วยนะแล้วก็มีต้มยำน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยด้วย
จ้า จ้า
น้ำจิ้มซีฟู้ดมะม่วงนะคะเพื่อนๆ
ปู่ให้รีสอร์ทเขาจัดชุดเตาแล้วก็ชุดโต๊ะดินเนอร์เอาไว้ให้นะคะ เขาก็คิดค่าบริการ 300 บาท มาพร้อมถ่านพร้อมที่จุดเตาเรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆ
นะคะบ้านพักของเรา เนี่ยแหละวิวดี ไปยัง โอ้ตอนนี้นะคะ หลังจากเรา กินดินเนอร์กันเรียบร้อยแล้ว ริมทะเลนะคะ ก็มาเล่นน้ำกันต่อกับหลานๆนี่ <laughs> น้องโบ๊ทมาแล้วอึดมาก ชวนแข่งว่ายน้ำตลอดเวลา นี่บรรยากาศ โพเพนะคะเขาก็เริ่มแบบ เปิดไฟนะ เดี๋ยวให้หลานชายนะคะ น้องเบสตากล้องเนี่ย เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะ ไป เราไปเล่นกัน
ฉ่ำเกิน ใช่
อือฮึ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ เงียบสงบสงัดเรียบร้อย ตอนเย็นเขาก็จะมีพวกปาร์ตี้กันนะคะ มากันเป็นครอบครัว ไป เดี๋ยวเราไปเอาของในรถกัน ว่าจะเอาน้ำลงมาเพิ่มนะ น้ำเปล่าไม่พอนะคะ
นะ ปลาหมึกมึงก็ไม่กินใช่ไหมแก้ว ใช่ป่ะ ใช่ไหมปลาหมึกมึงก็ไม่กิน
แสงอะ Good morning ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะ เราพาเพื่อนๆนะคะ เช้าวันเนี้ย เราพาเพื่อนๆอะไปกินอาหารเช้าไปดูว่าตอนนี้เมนูเขาเนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้าง ครั้งที่แล้วที่เรามา คือคนเข้าพักไม่เยอะใช่ไหมล่ะ เขาก็จะเป็นแบบสั่งเป็นชุดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันเนี้ย มีทั้งหมด 27 ห้องนะ ปูเดาว่าอาจจะเป็นบุฟเฟ่ต์ <laughs> อันนี้เขาดีอย่างหนึ่งนะ เขาจะมีสายฉีดนะคะ ฉีดทรายเนี่ยตั้งแต่หน้าบ้านเลย คือทรายมันเยอะจริงๆ เนี่ย คือทรายอ่ะ มันแบบ มันคอยเลอะเทอะเลอะเทอะนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีสายฉีดอย่างเงี้ย ชอบตรงนี้แหละ เนี่ยก็ฉีดตลอดนั่นแหละ เนี่ยคือทรายมันเยอะไงเพื่อนๆ นี่ กดเลย ฉีดทิ้งไว้ ไปกินข้าวเดี๋ยวกลับมาก็คงแบบ แห้งอะนะ คอยฉีก ทรายมันเยอะ ติดทราย <laughs> ติดทะเลเลยไง สะอาดละ โอเค ไปกินข้าวเช้ากัน เราเดินทางข้างหลังได้นะคะ ข้างหลังเนี่ยจะเป็น สนามหญ้า เนี่ยปูชอบเดินทางนี้มากกว่านะ เนี่ยมันเป็นสวนมะพร้าวจริงๆอะมันสวยมาก สวนมะพร้าวแล้วรีสอร์ทเขาก็ตากผ้าตรงนี้ งดงาม ตอนเช้าก็แดดแรง คนก็เริ่มเยอะแล้วล่ะค่ะ นี่ยังไม่8 โมง ห้องอาหารเช้าเนี่ยเปิด7:30 น่าจะเป็นบุฟเฟ่นะ บุฟเฟ่แหละ
ปูมาถึงประมาณ8โมงนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอาหารทาน เนื่องจากว่าอาหารมันไม่เพียงพอกับแขกที่เข้าพักนะคะ คือแม่ครัวก็ทำถาดเล็กอะผัดทีละถาดทีละถาดอย่างเงี้ยมันก็เวลาลูกค้ามาพร้อมกันก็ไม่ทันนะคะ ก็เลยทำให้แบบต้องไปถ่ายรูปรอระหว่างนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็มาเสริมทีละถาดนี่แหละ แต่พอเวลาของลงปุ๊บก็ฝับทีเดียวก็หมดอีกไงมัน27ห้องมัน50กว่าคนนะเพื่อนๆแล้วแบบทำทีละนิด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 มันก็ รอนานเนาะ
มีสลัดนะ แล้วก็ อันนี้อร่อยมากนะคะ มาช่วงประมาณ 7:30 8 โมงนี่คือคนเยอะนะคะ แล้วก็แม่ครัวเติมของไม่ทัน ปูแนะนำว่ามาสักราวๆ8:30เป็นต้นไปอ่ะ
โรส มันไม่กินแล้ว
อาหารมันถึงจะเริ่มแบบนิ่งๆอ่ะ
ยกมานี่เลย เดี๋ยวตั้งเดี๋ยว มันมาน้ำแข็งใส่แล้วมันผสมน้ำแข็ง
ผัดพริกแกงหน่อไม้เจ้มจน
จบ
ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่นะคะ ตรงบ้านกูดเนี่ยแหละ ชื่อว่าร้านคาเฟ่เดอวานะคะ อยู่ติดกับรีสอร์ทอาคาเดียเลย เดี๋ยวเราเข้าไปหา อะไรกินกันก่อนเนาะ อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องกินพวกแบบซ่าๆมะนาวโซดาเนี่ยบ้านกูดอาคาเดีย เราออกจากที่พักมาก็ประมาณ 5 นาทีค่ะเพื่อนๆ ไม่กี่กิโลนะคะเราก็จะถึงแบบใจกลางของหาดบ้านกูด คือนักท่องเที่ยวก็จะมาบริเวณนี้กันเยอะนะ มีจุดเช็คอินคาเฟ่แล้วก็มีพวกของประดับตามชายหาดต่างๆ ให้เราถ่ายรูปเดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูกัน แต่ว่าตอนนี้นะคะ พาเพื่อนๆเนี่ยมากินไอศครีมแก้ดับร้อนกันก่อนนะ แล้วก็สั่งเป็นมะนาวโซดานะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีโปสเตอร์โปสการ์ดนะคะ ไอศครีม แล้วก็อันนี้เป็นเค้กนะคะเพื่อนๆ แต่เมื่อกี้เราสั่ง toast ไปแล้ว ร้อนมาก ชื่นใจมาก อันนี้เขาจะ ผ่า หัวถ้วยออกนะคะ นี่เขาก็จะมีที่นั่งชิลนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาที่หาดบ้านกรูดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทานมื้อเที่ยงกันที่ร้านเจ้าเสกซีฟู้ดนะคะ เขาจะมีซุ้มไม้ๆอยู่ด้านนี้นะคะ วิวทะเลก็สวยงามดี แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะมี ร้าน food truck นะคะ แต่ว่าเป็นชา น่ากินมาก ชา10ทิศ เดี๋ยวเรากินชากินข้าวนะคะ ก็จะมีเคฟ ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ นี่ตรงนี้ก็อากาศดี โอ้โห น่ากินจังเลย ชาไทยใส่วิปครีม ของน้องโบ๊ทนะคะ ไป
ไอ้ปลาเก๋าอ่ะ
ปลาเก๋านึ่งบ๊วยค่ะ
ไอ้ตัวนี้สดกว่าเมื่อวานเลยวะ ตามันสวยเลย
เพิ่งมาจากทะเลเลยจ้า เบาลูกเบา
โอ้โห
โอ้โห
เรามากันที่ร้านเจ้าเสกซีฟู้ดค่ะ เมื่อวานก็สั่งไปกินสั่งไปที่รีสอร์ทแล้วติดใจนะคะ วันนี้ก็เลยพาครอบครัวมาทานกันถึงร้านเลยค่ะ ก็สั่งหลายอย่างเลยนะ
เหมือนไก่
จานเข้ามา จานจานมา
นี่อู้ว้าว
โอ้ไปไม่ถึง เออก็ไปไม่ถึง
อันนี้กุ้งผัดพริกเกลือนะคะ หอมมากทานถ่ายเลย อือหือ
อืม
เป็นไงโบ๊ท อืม น้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆชอบ โอ้โห ดูหอยเชลล์
โอ้
ข้าวผัดสับปะรดคือดีนะคะ ทางใต้เนี่ยต้องกินแบบนี้เลยนะ แล้วก็ต่อกันด้วยไข่ตุ๋นหม้อไฟซีฟู้ดค่ะ ทุกอย่างเนี่ยที่เรากินไปคือราคาไม่แพงเลยนะ อย่างละ 200 250 อย่างนี้นะคะ ส่วนปลาวันนี้ตัวละ 400 บาทนะคะ เป็นปลาเก๋าทะเล
ตัวใหญ่จัด ตัวใหญ่มาก
นี่เขาเรียกว่าหอยอะไร เชฟ
หอยแมงภู่แบบตัวใหญ่มาก
<laughs> นี่นะคะ อร่อยไหม นี่แซ่บบอกแม่
เมื่อกี้ทำหน้าเหมือนไม่
<laughs> อันนี้ไอศกรีมส่งท้ายทริปนะคะ ที่ร้านคาเฟ่ โอ้สนุกไหมแม่ โอ้โห ลมแรงไม่แรงดูหัวศีรษะแม่ดิฉัน
ม่วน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 
<laughs> หัวฟูเลยแม่ดิฉัน <laughs>
เสียทรง
อ่ะแม่อำลาเพื่อนหน่อยคลิปนี้ บ้านกูด
คลิปนี้บ้านกุดเด้อ ลูกสาวพามาเที่ยวสนุกมาก
ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบายคุณแม่ปิด vlog บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย